ฝนตกมาพ้อปลาบืนจ้าพี่น้อง จับเอาเลย โอ้ ตัวเบ้อเริ่มเลย ปลาช่อนตัวใหญ่ขนาดจ้าพี่น้อง สิล่ะค่ะบรรยากาศฝนตกทาแน่นะเฮาก็สิมาหาปลาที่บืนขึ้นจากสาจ้าพ่อใหญ่ได้ปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วหมานอีกแล้วเร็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 วพ่อใหญ่เร็ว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 พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว นี่นี่พี่น้อง โอ้มือนี่หมาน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 เดี๋ยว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 
ของแท้ มันจะลงน้ำพุ่นเนาะอุ้ย
โอ้ยเลยบ่ได้ถ่ายช็อตนี่ซ้ำโอ้ยเอาเอาเอาโอ้ยเลยบ่ได้ซ้ำพี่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 ห้อยมาพี่ห้อยมาพี่
น้ำเดือดนี้
หายมันพอเด้อ <laughs> โอ้ยเสียดายนี่ปลาตัวนั้นเลยหาบ่พอดอกพี่น้องบ่ทันปลาซ้ำเดี๋ยวเฮาสิมาจอบใหม่บ่แม่นมันไปฮอดพูนแล้วติฟังทางพุ่นน่ะ
ปล่อยแล้วน้ำไหล จังสิไปไสแล้วมันก็สิแล่นไปนั่นล่ะ
โอ้ยเนาะหลังจากฝนตกแล้วก็สิออกมานามาหาเบิ่งปลาจ้า
ตกปลาชอบว่ายน้ำบนน้ำ
เจอแล้วเจอเป้าหมายของเราแล้วพี่น้องเห็นบ่คะนั่นน่ะอันนี้เขาก็จะให้พ่อใหญ่งุ้มเลยหลังจากพ่อปลาแล้ว
จับเลยจับเลย อยู่
โอ้ยสิเอาได้บ่ล่ะนั่นน่ะ
ได้ได้ได้
โอ้ยจับปลาในน้ำพะนะพี่น้องสิได้บ่ล่ะ
ได้แต่มันหน่อยแล้วล่ะ
เอาให้ได้เด้อ
เห็นไหมไปทางเลย
นั่น
มันก็ยึด
เลยสิเสียซ้ำโอ้ยน้อยยำปลาเขาเพิ่นอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวเลย มันไวเหรอ
มันอยู่รอนี่วะล่ะโอ้เอาเอาปุ๊บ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 กวดเข้ามากวดเข้ามาน้ำลึกๆไอ้น้ำตื้นๆพี่
อยู่ ถึงแล้วถึงแล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้ว ตัวเบ้อเริ่มเลย สำเร็จสำเร็จ